สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เนี่ยเด็กๆเนี่ยจะต้องตั้งใจฟังและเปิดเสียงดังๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ครูโบอัดคลิปสอนเด็กๆอยู่เนี่ยเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ อาจจะทำให้มีเสียงรบกวนได้เนาะอ่ะวันนี้เปิดเสียงดังๆหน่อยนะคะเด็กๆคะไปเตรียมดินสอและสมุดมาค่ะ วันนี้เราจะฝึกเขียนและอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้นำคำศัพท์วันนี้ที่เราจะเรียนกันเนี่ยไปเล่นเกมเพื่อที่เก็บคะแนนเนาะอ่ะวันนี้ภาษาอังกฤษของเรายังคงเป็นในเรื่องของคำศัพท์เหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นในหมวดหมู่อะไรเด็กช่วยครูโบดูหน่อยสิคะผักเรียงรายเต็มไปหมดเลย จะเป็นเรื่องอะไรไปได้ล่ะคะ นั่นก็ต้องเป็นเรื่องผักนั่นเองค่ะ และผักภาษาอังกฤษคือ vegetable vegetable ที่แปลว่าผักเนาะ มีตัว V E G E T A B L E vegetable เก่งมากค่ะ วันนี้ครูโบเนี่ยมีผักมาให้เด็กๆถึง 15 ชนิดเลยนะคะ เด็กๆเนี่ยจะได้รู้คำศัพท์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษที่เป็นผักเนี่ยเยอะเลย แล้วครูโบก็จะต้องขออนุญาตนำวิชาภาษาไทยเนี่ยเข้ามาบูรณาการกับภาษาอังกฤษด้วยเนาะ เด็กๆเนี่ยจะได้ความรู้ถึง 2 วิชาในคลิปเดียวเลยนะคะ เอาละเราไปเริ่มกันที่คำศัพท์แรกค่ะ นั่นก็คือพริกหวานค่ะ พริกหวานในภาษาอังกฤษเนี่ยคือ bell pepper อีกครั้ง bell pepper เขียนอย่างไร B E double L P E double P E R bell pepper และภาษาไทย พอ รอ อีกอ พริก หอ วอ อานอ หวานค่ะ และตรงนี้ค่ะเด็กๆคะจำได้ไหมเราเพิ่งเรียนกันไปในภาษาไทย นั่นก็คือในเรื่องของอักษรนำค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นหอหีบนำวอแหวน หอวออานอ หวานนั่นเองค่ะอ่ะ ไปต่อกันที่คำศัพท์ต่อไปเลย นั่นก็คือมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศภาษาอังกฤษคือ tomato อีกครั้ง tomato เขียนด้วยตัว T O M A T O tomato แปลว่า มออะมะ ขอเอือเขือ ทอเอสอเทศ ตรงนี้ค่ะ เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ เขียนกำกับด้วยศอศาลา แต่เวลาเด็กๆออกเสียงต้องออกเสียงกำกับเป็นเสียงดอ ซึ่งอยู่ในมาตราแม่กดนั่นเอง เก่งมาก ไปต่อกันเลย แครอทในภาษาไทยและภาษาอังกฤษออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ แครอท อ่ะ ไปฝึกเขียนดีกว่า C A double R O T แครอท ภาษาไทยค่ะ คอ แอ แค รอ อ ทอ รอท แครอท และตรงนี้ เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราอีกแล้ว กำกับเขียนด้วยตัวทอทหาร แต่ออกเสียงเป็นเสียงดอ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลย ตัวพริก เจ้าพริกของเรา ภาษาอังกฤษคือ chili chili เขียนค่ะ C H I L I chili ภาษาไทยง่ายนิดเดียว พอ รอ อิ กอ พริก คำศัพท์ต่อไปค่ะ บรอกโคลีนะคะ เด็กๆคะ บรอกโคลี ภาษาไทย ภาษาอังกฤษออกเสียงเหมือนกันเลย บรอกโคลีนะคะ เขียนอย่างไรมา B R O double C O L I broccoli นะคะ ภาษาไทย บรอ อก บล็อก คอโอ โค ลอ อี ลี บรอกโคลี ไปต่อกันเลย หอม หอม ภาษาอังกฤษคือ onion อีกครั้ง onion อีกครั้ง onion เก่งมากค่ะ good job เขียนอย่างไร O N I O N onion ภาษาไทยค่ะ หอ อ ม หอม ไปต่อกันเลย บีทรูทค่ะเด็กๆคะ บีทรูทภาษาไทยและภาษาอังกฤษออกเสียงเหมือนกัน ไปฝึกเขียนค่ะ B double E T R double O T beetroot ภาษาไทยค่ะ บอ อี ทอ รอ อู ทอ บีทรูท และทอทหารตัวนี้ เขียนกำกับด้วยทอทหาร ออกเสียงด้วยดอ อยู่ในมาตราแม่กด แต่ตัวนี้คือไม่ตรงมาตรานะคะ ไปต่อกันเลย แตงกวา แตงกวาค่ะเด็กๆคะ ภาษาอังกฤษคือ cucumber อีกครั้ง cucumber C U C U M B E R cucumber ภาษาไทยค่ะ ตอ แอ งอ แตง กอ วอ อา กวา แตงกวา และคำว่ากวา เป็นคำควบกล้ำค่ะเด็กๆคะ นั่นก็คือกอไก่กับวอแหวนควบกล้ำกันนะคะ ไปต่อกันที่คำศัพท์ต่อไป มะเขือยาว ภาษาอังกฤษคือ eggplant อีกครั้ง eggplant เขียนค่ะ E double G P L A N T eggplant มะเขือยาว มอ เอ้ย ถูกแล้ว ขออภัยค่ะ ถูกแล้ว มะเขือยาว มออะมะ ขอเอือเขือ ยออาวอยาว มะเขือยาว ถูกแล้ว ครูโบเล่นมุกลูก ไปต่อกันเลย กะหล่ำปลี กะหล่ำปลี cabbage cabbage C A double B A G E cabbage ภาษาไทย กออะกะ หอลออำหลำ ไม้เอกหล่ำ ปอลออี ปลี กะหล่ำปลี และหอลออำหลำ ไม้เอกหล่ำ เป็นอักษรนำนะคะ หอหีบนำลอลิง และปอลออี ปลี เป็นคำควบกล้ำเนาะ ปอปลาควบกับลอลิง อ่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ มันฝรั่งภาษาอังกฤษคือ potato potato P O T A T O potato มัน มออะนอ มัน ฝอ รออะงอ ไม้เอก ฝรั่ง อ่ะ คำนี้เด็กๆคะ จะมีความยากนิดนึง ครูโบจะนำไปสอนเด็กๆในวิชาภาษาไทยในคลิปหน้านะคะ แล้วเด็กๆเนี่ยจะได้ไขข้อข้องใจได้ว่า ฝรั่งไม่มีสระอะ ทำไมครูโบออกเสียงสระอะเนาะ เดี๋ยวครูโบจะเฉลยในคลิปต่อไปของภาษาไทยนะคะ อ่ะ มาต่อกันที่คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้ค่ะ ข้าวโพด ภาษาอังกฤษคือ corn corn C O R N corn แปลว่า ข้าวโพด ขออาวอ ขาว ขาวไม้โท ข้าว พอโอดอ โพด ข้าวโพด ต่อไป กระเทียม ภาษาอังกฤษคือ garlic garlic เขียนอย่างไร G A R L I C garlic ภาษาไทย กรออะ กระ ทอเอีย มอ เทียม กระเทียม กรออะ กระ เป็นคำควบกล้ำ กอไก่ควบกับรอเรือ ไปต่อกันเลย คำสุดท้าย เห็ด ภาษาอังกฤษคือ mushroom mushroom M U S H R O O M mushroom ภาษาไทย หอ เอ ดอ เห็ด จบแล้วค่ะเด็กๆคะ 15 คำสำหรับคำศัพท์หมวดหมู่ผักหรือ vegetable นะคะ อ่ะ ถ้าเด็กๆกลัวจำไม่ได้ ย้อนกลับไปดูซ้ำได้นะคะ แล้วถ้าเด็กๆเนี่ยดูเสร็จแล้ว จำได้แล้ว อ่านออกเสียงได้แล้ว เขียนได้แล้ว เด็กๆคะ มาที่ตรงนี้เลย เด็กๆสามารถสแกน QR code ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปเล่นเกมกับครูโบได้เนาะ หรือถ้าเด็กๆเนี่ยสแกน QR code ไม่เป็น เดี๋ยวครูโบเนี่ยจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในไลน์กลุ่ม ป.2 ของเรานะคะ เอาละ สำหรับวันนี้คำศัพท์หมวดหมู่ของผักเนี่ย ครูโบก็จะต้องขอจบลงเท่านี้นะคะ 15 คำเนี่ย แน่นสำหรับเด็กๆแล้วแน่นอนอ่ะครูโบเนี่ยขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย See you again.